ครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้ก็มีรถไถ L3218SP นะครับเข้ามาใหม่คันนี้สวยๆถูกๆนะครับราคาไม่แพงรถสีเดิมนะครับ SP โฉมปัจจุบันด้วยนะครับ รถปี63นะครับคันนี้ เปิดราคาไว้ที่ 289,000 บาท รถสวยราคาถูกนะครับเนี่ยดูครับสีเดิมท่อนคลัตช์นี่ไม่เคยตัดนะครับรถเดิมๆเลย คันหน้าพวกนี้สีเดิมนะครับมาร์กโรงงานรอยยังอยู่นะครับ สีล้อยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับลูกหมากยังไม่เคยเปลี่ยนจะมีเก็บคานด้านล่างนะครับนิดหน่อยนะครับรอยถลอกเฉยๆนะครับ ปากใบด้านหน้ายังสีเดิมนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ กระทะล้อมีเก็บ รอย นิดนึงนะครับไม่มีอะไรยางหลังยางเดิมนะครับเบาะเดิม ซุ้มล้อซ้ายขวาก็มีเก็บพวกรอยถลอกนะครับแค่นั้นเองเดิมๆนะครับ รถสภาพดีเลยสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับรถยังแบบ น้อยปีอยู่เลยนะครับใช้งานแค่900ชั่วโมง คันนี้เปิดราคาไม่แพงนะครับ 289,000 บาทนะครับมีใบดัน ด้านท้ายเดิมนะครับ ยังไม่เคยแกะเลยนะครับมาร์กโรงงานนะครับยังอยู่ นะครับ มาร์กโรงงานตามหัวน็อตต่างๆนะครับรถไม่ได้ลงนาน้ำนะครับไม่มีผุไม่มีอะไรด้านท้ายดูง่ายๆเลยสีเดิมนะครับ รถสวยนะครับลูกค้าถ้าเกิดหาอยู่ เป็นตัว SP นะครับโฉมปัจจุบันเลยนะครับ ที่ขายอยู่ในศูนย์ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดหาอยู่มีอยู่คันเดียวนะครับราคาถูกๆนะครับนอกนั้นราคา 300,000 กว่า ถ้าสนใจก็ รีบจับจองได้เลยนะครับ รถแทบจะไม่เคยแกะอะไรเลยนะครับ เดิมๆ เครื่องยนต์นะครับน้ำปกติไม่ดันนะครับเครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่องยนต์เดิมไม่เคยแกะนะครับตั้งแต่ปั๊มน้ำนะครับ หัวฉีดเดิมหมดนะครับรถไม่เคยแกะไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเครื่องยนต์เลยนะครับ สภาพดีนะครับห้องเครื่องสวย สติกเกอร์ต่างๆครบนะครับเนี่ยชุดพลาสติก ครอบน้ำอะไรพวกนี้ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ถือว่าสภาพดีแหละห้องเครื่องไม่เคยเจ้าของเดิมไม่เคยยุ่งเลย รถมันยัง น้อยปีอยู่นะครับ ชั่วโมงการทำงานไม่สูงนะครับ ก็ถือว่ารถแบบมันแบบพร้อมใช้งานเลยนะครับ มันไม่จุกจิกมันไม่เหมือนรถเก่านะครับรถเก่านี้ต้อง หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเป็นนั่นเดี๋ยวเป็นนี่นะครับ ถ้าเกิดลูกค้า ไม่อยากจะจุกจิกนะครับไม่เคยใช้รถไถมาก่อนนะครับ ผมแนะนำเป็นรถรุ่นใหม่ๆดีกว่านะครับ จะได้แบบไม่ต้องไปปวดหัวนะครับจะใช้ทีซ่อมทีใช้ทีซ่อมทีอะไรเงี้ย รถเก่ามันเหมาะคนที่เคยใช้มากกว่านะครับ ระบบเกียร์อะไรต่างๆปกติเลยนะครับความรู้สึกในการขับนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ รถไม่ช้ำ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 289,000 นะครับ มีอยู่คันเดียวนะครับ ตัว SP นะครับโฉมปัจจุบันมีใบดันนะครับ แล้วเดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองให้ใหม่เลยนะครับ ลูกค้าก็สามารถเอาไปใช้เลย แล้วก็ นับหนึ่งในเรื่องของการ service ได้เลยนะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ใกล้ๆโทรมาคุยกันนะครับ ไม่ไกลมากเดี๋ยวส่งฟรีนะครับ ถ้าเกิดไกลมากอะไรเงี้ยก็อาจจะขอค่าขนส่งเพิ่มนิดหน่อยนะครับ อุปกรณ์หลังมีนะฮะ จะเอาผานไถ จะเอาตัดหญ้าอะไรเงี้ย โทรมาคุยได้นะครับ 099-494-5351 หรือ 063-4539224 ขอบคุณมากครับ